ดีค่ะเพื่อนๆยุพลีจะพาเดินแหล่งบันเทิงของพัทยานะคะ มันคือถ่ายได้ช่วงนี้แค่นั้นนะคะ Walking Street นี่นะคะตอนนี้ทุ่มกว่าๆนะคะเพื่อนๆ คนก็ยังไม่เยอะนี่ค่ะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปถ้าเดินสุดซอยจะวกไปหน่อยคือ แหลมบาลีไฮนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า Walking Street นี้เดินไปสุดซอย ถึงแหลมบาลีไฮนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆถ้ามากลางวันนะว่าลงซอยนี้ก็เดินเดินได้นะคะ เพื่อนๆเขาไม่ได้ปิดอะไรนะคะ อันนี้ ตอนกลางคืนทุ่มกว่าๆเท่านั้นเองนะคะ เพื่อนๆเพื่อนๆมาได้นะคะ คนไทยเขาก็เดินคนต่างชาติ เขาก็เดินและนักท่องเที่ยวชาวจีนเขาก็เดินออกมาทางนี้ เป็นบางกลุ่มบางแก๊ปนะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ